พี่น้องที่ฮักแพงเนาะตอนนี้ก็เวลาเก้าโมงหน่อยๆ <coughs> บ่าวเคก็สิมาต้มหมักหอยเชอรี่ให้พี่น้อง รับประทานนะครับ ท่านผู้ชม เคยกินบ่พี่น้อง เต็มหม้อเนาะเกือบเต็มหม้อพอได้เนี่ย
YouTube เลย
พวกน้องๆเพิ่นไปหามานะไปงมมาอยู่หนองหงส์พุ่นน่ะบ้านหนองหงส์พุ่นนะพี่น้อง เนี่ย ไปหางมมันกลางคืนเนี่ยเด็กแว่นเด็กเด็กสกอยเนาะ พวกเด็กแว่นทั้งหลาย
มึงก็กระดิ่งไง
ย่างเว้นมาแล้วก็ซุ่มซุ่มกันเลยต้ม
ไม่ใช่ตัวหลังหลัง
ต้มแบบวิธีดั้งเดิมเลยพี่น้องเนาะ ดัง ดังพื้นในบริใส่ถ่านนะพี่น้อง เต็มหม้อเด้อมากินกับบ่าวเคสปปลาวเด้อพี่น้อง ผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเคสปปลาวเด้อพี่น้องเพื่อ เป็นกำลังใจให้เนาะ แบบนี้แหละบ้านนอกของนาเฮาเนาะก็กินแบบ กินเท่าที่มีก็แล้วมีหยังก็กินไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
เพลงอันนี้นี่ เทียนอันนี้เพลงอันนี้ นี่นะตัวนี้ไหม
หอยเชอรี่ กำลังผดเลยพี่น้อง เห็นบ่
ตัวแจว
มาเด้ อ กินหอยเชอรี่กับบ่าวเคเนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่หม้อกำลังสิผด
บ่าวโอเค
ตำแจ่วซะโอ้ยแก้มกับเหล่าบ่ มาเด้อมาเด้อ ใครอยากมามาพี่น้องมามามา มา กำลังผดเด้อพี่น้อง กำลังผดกำลังผด นี่แหละของแซ่บไอ้ปูจากของแซ่บเนาะหอยเชอรี่หอยเชอรี่
เบลกดกระดิ่งเบลกดกระดิ่งเบลกด
คักบ่พี่น้องคักบ่คักบ่ เต็มหม้อเห็ดอาญะอยู่พี่น้อง มาเด้อมาเด้อ หอยเชอรี่ กำลังผดได้นี่ หอยเชอรี่ มีแต่เด็กน้อยนั่งซุ่มกันนี่เด็กน้อยมื้อนี้วันอาทิตย์เนาะบ่ได้ไปโรงเรียนกัน มานั่งซุ่มกันนี่แหละ เด็กน้อยเด็กน้อยมหนึ่งเนาะกำลังดื้อใส่เด็กแว้นเด็กสกอยเพิ่น กำลังดื้อได้นี่ บ่อยากเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานชุมเพิ่น เที่ยวกินเที่ยวเพิ่นน่ะ มาเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ขอลาพี่น้องเพียงเท่านี้ก่อนนะพี่น้องเนาะเจอกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮง ฝากช่อง บ่าวเคในเด้อพี่น้องติดตาม เพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆขึ้นมานะพี่น้องเนาะ เจอกันคลิปหน้าได้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขุทุกคน บ้านเหนือบ้านใต้เนาะสุขุทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้ บ่าวเคแน่พี่เด้อพี่น้องเด้อมากินหอยเชอรี่นำกันมามาพี่น้องมา พี่ๆน้องๆเอื้อยอ้ายๆเนาะมาเด้อมาเด้อ สบายดีพี่น้องเนาะสบายดีเด้อ